หน้าสุดได้ไหมคะเออจะรบกวน น้องๆน้องๆค่ะ เราอย่าเพิ่งเสวนากันเยอะนะคะ อย่าเพิ่งส่งไปหาการเมืองค่ะน้องเมย์บอก
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับน้องๆทุกหมายเลขที่ได้รับรางวัลเลยนะครับ
อาจจะพายเลย
เดี๋ยวทีมงานจะจัดให้นะครับสักครู่เดียวนะฮะ และต้องขอขอบพระคุณนะครับ น้องๆจาก
น้องตัวเล็กนี่นะ
บ้าน เอ เอฟ ด้วยนะครับทั้งสี่คนเลยนะฮะที่มามอบความสุขให้เราวันนี้ครับ
ค่ะหรือเราจะยืนกันตรงนี้ไหมคะ ยืนยืนด้านในดีกว่าค่ะ ยืนด้านในดีกว่าน้องๆขยับมาหนึ่งก้าวค่ะ คณะกรรมการของฉันขึ้นมาครบไหมคะ นางแบบของฉันเข้ามาเลยค่ะ
มาเลยครับ กรรมการด้านหน้าเลยครับด้านหน้าเลย
ได้เลยค่ะ น้องจะถ่ายรูปด้วย อ่ะ คุณขาเราจะฝั่งไหนดีเราฝั่งได้ได้ได้เดี๋ยวพี่ไปฝั่งฝั่งนี้นะคะคนผีจะมีผีคุมนะคะ
ครับผม
ดิฉันก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายรูปครั้งนี้นะคะ น้องแม็กคะ น้องแม็กน้องเมย์มาฝั่งนี้ลูก
ได้ไหม เข้ามาเลยครับเข้าเลยถ่ายรูปนี้นะ
ไม่เพราะมันจะบังกันตรงนี้ยังว่างอยู่ค่ะ
ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กขยับตัวขยับมาเพื่อนครับ อะไรครับไม่เป็นไรครับ
ไม่ต้องไม่ต้อง นะ ขอขอแถวสองพี่กบหาย่อลงนิดหนึ่งได้ไหมคะ
อย่างนี้เลยลูกมา
โอมาค่ะกระจายพยายามให้ทุกคนเห็นหน้าเราค่ะกระจายมาค่ะลูกอย่าไปแอบอย่าไปบังอยู่นะคะเหมือนพี่กบเนี่ยค่ะ
หน้าเลยพี่โก้ครับอีกคนนึงครับ
มานั่งด้านหน้าก็ได้ค่ะลูกขาเราพิเศษมานั่งด้านหน้า
ทำเป็นตัวยูไว้นะฮะเป็นตัวยูไว้นะครับ
นั่งลงได้เลยค่ะ แถวหล่อแถวหล่อเล็กนั่งลงก็ได้นะลูกอ่าหล่อเล็กนั่งลงน้อง น้องหมายเลขสามสวยเล็กอะค่ะ ย่อตัวลงนิดนึงลูกย่อตัวลงนิดนึงอ่าย่อตัวลงนิดนึงค่ะอ่า กำลังสวยค่ะ นะครับพร้อมไหมครับทุกสื่อนะคะ
พร้อมไหมครับ เริ่มเลยครับอ่ะเดี๋ยวสักครู่ครับสักครู่
ได้ที่หนึ่งเนาะไม่พลาดเลยเนาะ
ขอแสดงความยินดีกับทุกตำแหน่งเลยนะคะคุณเพิ่ม และก็ขอขอบคุณนะคะพี่กบอลงกฎนะคะที่เป็นผู้จัดงานดีๆแบบนี้ขึ้นมาค่ะ
มาครับถ่ายรูปกันก่อนครับ
รอเอารูปจากทางกองประกวดดีกว่า
และขอบคุณไปยังสปอนเซอร์ใจดีของเราด้วยนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะที่จัดงานดีๆแบบนี้นะคะ ให้การสนับสนุนนะฮะ
ครับผม ต้องขอขอบพระคุณนะครับสำหรับผู้ใหญ่ใจดีผู้สนับสนุนนะครับสถาบันมนตรีติวเตอร์โดยอาจารย์ดรมนตรีสิริวัฒนาวรากรครับ
ซาลอนเดอวาเลนเซียค่ะ
I Love Bay ครับ และ Lakme Inspire Hair Care นะครับ ชุดกีฬาจาก X Lock ครับ
ค่ะ
ห้องเสื้อทาวินสูตรครับ ห้องเสื้อศิวาลัยลาดพร้าว ไอ พี เอ็ม Production ครับ บี เอส ดี Star ทิริกโดริปารีส และ ที ที Music ครับ ต้องขอขอบคุณด้วยครับ
ค่ะขอบคุณไปยังทุกผู้ใหญ่ใจดีเลยนะคะที่ให้การสนับสนุนนะ
เรียบร้อยไหมครับ เรียบร้อยนะครับ
แต่งหน้ากันเองทำผมกันเองมากันเอง
เรียบร้อยแล้วนะครับ ครบนะครับ ห้า สี่ สาม สอง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับ เรียนเชิญผู้บริหารนะครับ I Love Pay นะฮะร่วมมอบดอกไม้ให้กับทางพี่กบด้วยครับ
พี่กบใช้ด้านหน้าเลยค่ะ
เอาเดี๋ยว ครับเชิญครับ
ขอบคุณศิลปินบ้าน เอ เอฟ ของเราด้วยนะคะ
ขอบคุณด้วยนะครับ
ทุกคนเลยนะคะขอบคุณน้องๆผู้เข้าร่วมประกวดทุกคนนะคะ
น้อยๆขึ้นไปนะครับ
ขอบคุณไปยังทีมงานนะคะผู้จัดงานหามุมสวยๆถ่ายรูปได้เลยนะครับบนเวทีแห่งนี้
ครับ
นะคะ
เดี๋ยวผู้บริหาร I Love Pay นะฮะจะมอบดอกไม้นะครับ
ขอบคุณนะคะ
นั่งก่อนนะครับลูกนั่งก่อนนะครับ
เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปได้เรื่อยๆนะคะ
ครับ ไปทำอะไรตรงนั้นนะคุณก็ตกใจหมดนะครับ
สำหรับพวกเราเองนะครับ
นะ
พิธีกรสองท่านนะ
ต้องขอขอบพระคุณด้วยนะครับสำหรับ ท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านนะครับที่มาร่วมตัดสินชี้ขาดให้กับเราในวันนี้ครับ
ค่ะ โอ้โหผลการตัดสินที่ถูกอกถูกใจนะฮะ
ครับ
แล้วก็ขอบคุณพี่กบอลงกตนะฮะที่จัดงานดีๆแบบนี้ขึ้นมานะฮะงดงามมากครับพี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะ
ขอบคุณนะครับสำหรับศิลปินทุกท่านนะครับและการแสดงโชว์ทุกการแสดงนะครับรวมถึงทีมงาน ทีมกล้องทีมข่าวหรือแม้แต่ sound engineer ด้านบนหรือแสงไฟนะครับขอขอบคุณนะครับขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ
ก็ทีมไฟของเรา sound engineer ค่ะ และในวันนี้พวกเราสองคน
ใช่แล้วครับผมเติมรุ่งรดิต
และดิฉันกบสุวรรณคันพื้นที่ค่ะ
ใค ครับผมเราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บเย้
น้องๆทุกคนนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปรวมเป็นรูปก่อนนะคะ